สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ก็จะพามาทำเมนูง่ายๆอีกเหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็จะมาทำแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมแบบบ้านๆเลยค่ะทุกคนแต่วันนี้จะเป็นแกงอ่อมหมูนะคะแกงอ่อมหมูใส่ใบผักชีลาวค่ะทุกคนแกงแบบง่ายๆเลยค่ะเมนูนี้อร่อยเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงและขั้นตอนการทำแกงอ่อมกันเลยค่ะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เหมือนเดิมค่ะเรามาดูวัตถุดิบอันดับแรกที่เราเตรียมวันนี้เลยค่ะเราก็ใช้เนื้อหมูนะคะเนื้อหมูจะใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะทุกคนพี่ตุ๊กใช้อยู่ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของผักนะคะ วันนี้เราก็จะมีผักหลายอย่างเลยค่ะก็ใบแมงลักเด็ดไว้เรียบร้อยค่ะต้นหอมก็ซอยไว้เรียบร้อยค่ะก็มีใบมะกรูดกับตะไคร้นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็คือใบผักชีลาวนะคะเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมแกงค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องแกงหรือพริกแกงเลยค่ะพริกแกงก็จะมีหอมนะคะหอมแดงก็ตามชอบค่ะตะไคร้หั่นไว้ค่ะแล้วก็ข่าเล็กน้อยค่ะแล้วก็จะมีพริกนะคะพริกแดงพริกเขียวค่ะพริกแดงจินดาค่ะส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาแล้วก็ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน เครื่องปรุงแบบง่ายๆนะคะเครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคนแกงอ่อมค่ะต่อมาก็จะเป็นผงนัวค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะสำหรับคนที่ทานนะคะทุกคนพี่ตุ๊กต้องใส่นะคะเน้นความแซ่บค่ะแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยค่ะ เอาละค่ะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาลงมือโขลกพริกกันเลยค่ะโขลกพริกแกงนะคะก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะก็มีตะไคร้หั่นซอยนะคะพริกหอมแดงค่ะแล้วก็พริกสดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็เอาเกลือนะคะใส่ไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตำพริกแกงเลยค่ะ ถ้าอยากให้ละเอียดก็นำไปปั่นนะคะเราตำเอาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็ไปตั้งกระทะเลยค่ะนำพริกแกงลงมาผัดเลยค่ะ ไฟ ค่อนข้างอ่อนนะคะเพราะว่าพริกแกงถ้าไฟแรงเขาจะฉุนค่ะทุกคน เอาละค่ะเราก็ผัดเข้าให้หอมค่ะ พริกแกงเราหอมได้ที่แล้วเราก็เอาเนื้อหมูลงมาผัดรวมกับพริกแกงเลยค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูกับพริกแกงให้เข้ากันค่ะ ในช่วงนี้พริกแกงเขาจะมีความฉุนมากๆเลยนะคะทุกคน เกรงใจข้างบ้านเดี๋ยวพี่ตุ๊กใส่น้ำล้างครกเข้าไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพิ่มความนัวความแซ่บนะคะ ใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผัดเข้าไปเรื่อยๆค่ะ รอให้เดือดนะคะทุกคน พอน้ำเดือดแล้วเราเร่งไฟได้นะคะในขั้นตอนนี้ค่ะ น้ำแกงเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปค่ะ ถัดมาก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะคะ แกงอ่อมจะแกงแบบขลุกขลิกหรือว่าแกงเพิ่มน้ำเยอะๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กใส่หมดถ้วยไปเลยดีกว่าค่ะ ตอนแรกว่าจะแกงแบบขลุกขลิกเดี๋ยวแกงให้ให้หมดถ้วยหนึ่งเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็ตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะคะทุกคน ให้น้ำเขาเดือดเลย เราก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะค่ะ น้ำแกงเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราชิมรสชาติได้นะคะ ถ้าขาดอะไรเราก็เติมไปแต่รสชาติพอดีแล้วค่ะ เราไม่เติมอะไรแล้ว เมื่อกี้พี่ตุ๊กไม่ได้ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดเราก็ใส่ไปก่อนค่ะ แล้วก็ตั้งไว้อีกสักพักหนึ่งค่ะทุกคน ให้เขามีความหอมของตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปในเครื่องแกงพริกแกงเราก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะ พอได้ที่แล้วในขั้นตอนนี้เราก็มาใส่ผักได้เลยค่ะ ผักก็ใส่ใบผักชีลาวลงไปได้เลยค่ะทุกคน ในขั้นตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ ใบผักชีลาวนี้จะเข้ากับแกงลาวหรือแกงอ่อมเรามากๆเลยนะคะ ทุกคนหอมมากๆค่ะ เราก็ใส่ผักใส่ผักทุกอย่างอะค่ะ ทุกคนลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ใบแมงลัก ใส่ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาคนค่ะ คน ผักนะคะ ให้ เขาสุกให้เซ็ตตัวค่ะทุกคน หอมมากๆเลยค่ะ แกงอ่อมหมูของเราค่ะทุกคน เมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แกงอ่อมเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เราตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน แกงอ่อมหมูแบบบ้านๆของเรา สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง เมนูนี้ทำกินแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากใครชอบเมนูแกงอ่อมก็ลองทำทานดูนะคะ เป็นเมนูที่ทานกับข้าวสวยนี้อร่อยมากๆ หรือจะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ เมนูนี้ค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ อยากจะให้พี่ตุ๊กทำคลิปไหนก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ